หลังจากที่เราแปลงจากตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะเสียบ เข้ากับตัว ปากฉลามตรงนี้เลยนะครับ เสียบเข้าไป นะครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพามาดูนะครับเป็นข้อต่อ3ทางนะครับสำหรับ ท่อ PE นะครับขนาด16มิลนะครับตัวนี้จะต่อจากตัว PVC นะครับ ท่อ PVC แปลงมาเป็น ท่อ PE นะครับขนาด16มิลนะครับ แล้วก็จะพามาดูวิธีการใช้งานนะครับเบื้องต้นนะครับ ก็ เราก็จะมีตัว ท่อ PVC นะครับขนาด4หุนนะครับตรงนี้ นะครับเป็นเกลียวในนะครับ แล้วก็ วิธีการใช้งานครับเราก็จะหมุนเกลียวนะครับ หมุนเกลียวเข้ามา อย่างนี้นะครับ แปลงจากท่อ PVC นะครับ มาเป็นท่อ PE ขนาด16มิลนะครับ เป็น ออกได้ทั้ง2ด้านเลยนะครับตัวนี้ นี่ก็จะเป็นท่อ PE นะครับขนาด16มิล นะครับ เราก็จะใช้หลังจากที่เราแปลงจากตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะเสียบ เข้ากับตัว ปากฉลามตรงนี้เลยนะครับ เสียบเข้าไป นะครับทั้ง2ด้านนะครับ อันนี้จะเป็นเสียบได้ทั้ง2ด้านนะครับตรงนี้ นี่จะค่อนข้างแน่นมากเลยนะครับ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวิธีการใช้งานนะครับ ก็ วิธีการใช้งานไม่ยากนะครับเดี๋ยวเราจะพามาดูขนาดต่างๆของตัว ข้อต่อ3ทางตัวนี้นะครับ โอเคครับ ก็ขนาดเกลียวนะครับ เกลียวตรงนี้นะครับเกลียวตรงนี้นะ จะเป็นขนาด4หุนนะครับหรือ1/2นะครับ1/2นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ปากฉลามตรงนี้นะครับจะเป็นขนาดสำหรับเสียบ ท่อ PE 16 มิลนะครับ เราจะมาวัดให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นขนาด15มิลนะครับ ขนาด15มิลเพราะว่าตัวนี้จะเล็กกว่าท่อนะครับ15มิลเพื่อจะเสียบท่อ16มิลนะครับ ตัวนี้ขนาดข้างนอกนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางครับ15มิล ข้างในนะครับ ข้างในเนี่ยรูข้างในเนี่ยขนาด10มิลนะครับ รูที่จะส่งน้ำไปนะครับขนาด10มิลตรงนี้นะครับ ก็แล้วก็เกลียวตรงนี้นะครับเกลียว เนี่ยข้างนอกนะครับ ก็ขนาด21มิลนะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาดูท่อรูส่งน้ำข้างในนะครับ รูส่งน้ำข้างในเนี่ยก็ขนาดอยู่ที่15มิลนะครับ ขนาด15มิลนะครับตรงนี้ โอเค ตัวเกลียวนะครับขนาดความยาวของเกลียวตรงนี้นะครับอยู่ที่ 16 มิลนะครับ แล้วก็ระยะเสียบนะครับระยะเสียบตรงนี้นะครับ ขนาดอยู่ที่ เท่าไหร่เนี่ย29 มิลนะครับ หรือ 2.9 เซนนะครับ2เซน9มิลนะครับตรงนี้ระยะที่เราจะเสียบเข้ามาได้ลึกนะครับ ขนาด ความยาวรวมนะครับ ความยาวรวม ก็จะเป็นขนาด 7-8 เซนนะครับความยาวรวมอยู่ที่8เซนนะครับตรงนี้8เซน โอเคครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัวข้อต่อ แปลงจาก PVC นะครับท่อ PVC ให้ใช้เป็นท่อ PE นะครับ3ทางตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เอาไว้เพื่อให้ดูว่า ขนาดเท่าไหร่มิติยังไงนะครับแล้วก็วิธีการใช้งานนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ